อะไรนะ อันนี้คืออะไร โอเคทุกคนตอนนี้ มีทริปนะทริปเปิดหน้ายางนะฮะไปกันที่ปาดังเบซาร์ ไปเล่นโค้งกันหน่อย โอ้เขาแต่งตัวกันโคตรไวเลย เขาแต่งตัวกันไวจัง โอเค ตอนนี้อยู่กับ Gas Carbon นะใส่คาร์บอนมาวันนี้ ติดกล้องเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวถือโอกาส รีวิว feeling Gas Carbon เลยแล้วกันนะไหนๆก็ ใส่มาแล้ว รถที่ไปก็ ไปกับ cbr 500 4 คันแล้วก็3 คัน แล้วก็ NK 400 นะ CF Moto NK 400 หรือ 400 NK 400 NK แล้วก็รถผมนะไปกัน5 คัน 5 คัน 3 รุ่นนะครับ ไปกับพี่ๆ Slow Life Rider 500 นะ เพราะว่าแต่ใครจะนำ โอเคขอบอกหมวกฟิลบอก หมวกแก๊สก่อนนะว่า ไอ้ Gas Carbon เนี่ย ข้อเสียมันเลยอ่ะ คือ ไอตัวล็อกชิวอ่ะตอนจังหวะเราเอาชิวปิดสนิทใช่ไหมแล้วมันจะมีล็อกชิวที่แบบต้องกดไปอีกกึกหนึ่งให้ดังกึกนะ ไอตอนล็อกชิวอ่ะล็อกสนิทดีแต่ปัญหาคือตอนเปิดชิวแม่งเปิดโคตรยากเลยทุกคน มันล็อกแน่นมากอ่ะไม่มีทางที่คุณจะเปิดได้แบบชิวๆเลยอ่ะแบบ แม่งชิวล็อกแน่นมากอ่ะต้องใช้แรงมากเลยนะในการเปิดชิว อันนี้เรื่องจริงนะจากผมที่เคยใช้ จากผมนี่แหละที่ผมใช้อยู่ มีคนบอกว่าไอตัวล็อกชิลเนี่ยของ Gas Carbon เนี่ย มันเอาถึงตายเลยอ่ะแบบ กะจำให้กูเปิดหายใจอะไรเงี้ยเขาแซวกันนะ อาจจะพูดไม่ชัดใส่โม่งอยู่นะผมลืมบอก โอเคเดี๋ยวตัดไปดูเรื่อยๆเป็นช็อตแล้วกัน ไป ตอนนี้ถึงตัวเมืองปาดังเบซาแล้วนะครับโอ้ย เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย ก็ตัวเมืองเล็กๆนี่แหละเนาะ ปาดังเบซาก็อยู่ มันก็ติดชายแดนแล้วอะชายแดนมาเลเซีย ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปอุ้ย <laughs> ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมมาครั้งก่อนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับใครที่อยากดู มาครั้งก่อนมา4 คันนะฮะมา เนี่ยมาแบนโค้งปาดังเหมือนกัน แต่เดี๋ยวพี่บูมนำไปหาอะไรกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องและกองท้องต้องเดินด้วยทัพจังหวะนี้ โอ้ยจุกไข่ชิบหายลงหลุมแบบแม่งเอ้ย กินตรงไหนตรงนู้น เดี๋ยวหาร้านก่อนนะตอนนี้ยังหาร้านไม่ได้เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะทุกคนว่ากองท้องต้องเดินด้วยทัพนะอะไรของกูเนี่ย <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรใส่ท้องกันก่อนก่อนจะไปถ่ายรูป ที่ชายแดนอ่ะตรงนั้นเขาเรียกอะไรเนินนมสาวอ่ะทุกคน ไม่ได้ทะลึ่งนะเว้ยมันเรียกเนินนมสาวจริง เพราะมันแบบคือภูเขามันอยู่เหมือนอ่ะมันอยู่คล้ายๆเขาก็เลยเรียกตามนั้นนะ เฮ้ยเราเจอร้านข้าวเหนียวไก่ทอดว่ะ จอดฝั่งนู้นไม่ได้แน่ จอดไหนวะ ป้าบเสียบเข้าไป จอดได้ไหมวะอ๋อได้ดิ ถ้าหันหน้าออกรถผมจะจอดไม่ได้นะแต่อันนี้หันหน้าเข้าไปหาอะไรกินกันก่อน ถึงแล้วนะ เนินนมสาวตรงนู้น ชื่อมันคือเนินนมสาวนะทุกคน มันเป็นภูเขาสองลูกอะอยู่คู่กัน ฝั่งนู้นมาเลเซียขวามือนี่มาเลเซีย ใช่ ถ่ายรูป
อ้อร้อนอ่ะ
เอาคนต่อไป
ถ่ายยังอ่ะ อีก
กระโดดได้ไหม นับไหม
ลอยพอดี ไม่ได้ปีนมันบัง
มาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวสักหลุมน้องเมย์
ระวังเอฟมันเลื่อน
มาเร็วน้องเมย์
เงา
น้องเมย์มาเร็วน้องเมย์มาเร็วนี่อยู่กัน
เสียงรถ ออกมอไซค์ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ไอ้ไรนี่
โอเค
เร็วใส่ให้บูมบ้างเร็ว
ได้นะ ปิด
ไปเลยผมก็ไปแต่งให้
มันต้องหงายอย่างนี้เหรอ
แล้วแต่ไงก็ได้ ใส่ตัวไอ้นั่นกล้องไปก่อน
มั่วหมด
ใส่กล้องไปก่อนเลยเอาลงไปเลย เออ
อ๋อมันติดอันนี้
เราไปถึง
โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่น
ยังลงไม่หมดขอบนะเพราะว่าใช้ตัวโหนเยอะไป ถ้าอยากลงหมดต้องทิ้งตัวอย่าไปโหนรถ ให้รถมันลงไปเยอะๆนะทริปเปิดหน้ายาง ก็ Rosso Sport นะเป็นยางที่ยึดเกาะดีนะหมดไว แต่ว่าเหนียวไงเลยหมดไว
กดกล้องให้ด้วย
ฮะ ไปหน้านิดนึงพี่ ได้แล้ว อ๋อวิวสวย สดชื่น โอ้ยผีเสื้อบินชนหมวก ตายไหมเนี่ยไม่น่าตายนะ โอเค ไปเล่นโค้งเปิดหน้ายางกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยว แวะปั๊มปตท.นะครับหาน้ำกินแล้วก็พักสักหน่อยแล้วก็กลับสงขลากันนะ ฝน เริ่มมืดๆฝนแล้วนะแต่ยังไม่ตกเลย ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองปาดังเบซาแล้ว โอ้ข้างหน้าเหมือนฝนจะตกว่ะ ไกลๆนู่นน่ะ นั่งคาเฟ่อเมซอนกัน โอเคสำหรับทริปเปิดหน้ายางปาดังเบซาร์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวได้เวลากลับกันละ ก็ขอ confirm อีกครั้งหนึ่งนะเรื่องยาง ที่เพิ่งใส่มานะเป็น Pirelli Diablo Rosso Sport เป็นยางที่เป็นยางสปอร์ตเนื้อยางค่อนข้างจะนิ่มนะหนึบเลยแหละหนึบเลย แล้วก็รีดน้ำก็โอเคนะเท่าที่ผมลุยฝนมาไม่รู้สึกลื่นนะ คือปกติอ่ะมันยังไม่อยู่ในระดับที่แบบว่า ลุยฝนแล้วมันลื่นคือไม่รู้สึกลื่นปกติเลยขี่ได้ปกติ โค้งหนึบนะหน้ายางแบบกลมๆหน่อยจังหวะพลิกมันก็จะไวนิดนึง แต่ถ้าชินแล้วคือแบบพลิ้วอ่ะ มันจะพลิกรถง่ายนะเพราะว่าหน้ายางมันกลมมันไม่เหมือน Angel City ที่มันหน้ายางมันจะแบนๆป้านๆกว้างๆนะอันนี้มันกลม นั่นแหละ ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่ว่ามันหมดไวไงเราต้อง ซื้อยางอ่ะซื้อให้ถูกแบบ ซื้อให้ตอบโจทย์ตัวเองแล้วกันนะว่าใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับใครอยากได้แบรนด์โค้งมั่นใจ Pirelli Rosso Sport ก็โอเคนะแนะนำนะมันหนึบมันหนึบ แล้วก็ส่วนเรื่อง หมวกกันน็อกนะ ไอหมวก Gas Carbon เนี่ย เสียงลมที่เข้าก็เข้าบ้างนะแต่ว่ามันจะเข้าช่วง เขาเรียกอะไรแบบรอยต่อระหว่างชิวอะตอนปิดชิวมันจะแบบฟี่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 แถวแถวหางตามันจะเข้า ลมมันจะเข้าตามซอกนั้นแหละ แล้วก็ ลู่ลมดีดีนะดีแบบคนละระดับกับไอ้แก๊สใบละ 2,900 อีกใบหนึ่งของผมเลย อันนี้คือจะรู้สึกเลยว่ามันลู่ลมกว่านะมันลู่ลมกว่าแล้วก็เบาหัวมาก 1,300 กรัม แต่ข้อเสียเดียวของแก๊สก็คือ ตัวล็อกชิลแข็งมากนะอย่างที่บอกไปว่า เปิดแล้วแบบโอ้แม่งแข็งอะคือ ถ้าปิดสนิทใส่ถุงมือนี่ผมไม่เคยเปิดออกเลยนะ เนี่ยเหมือนสมมุติอะเราติดไฟแดงเราจะเปิดชิลปุ๊บ มันเปิดไม่ออกมันแข็งมากแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปิดล็อกชิลไงมันเลยเปิดได้เนี่ย แต่ตอนไม่ล็อกชิลลมก็ไม่ได้เข้าอะไรขนาดนั้นนะผมลองสังเกตดูแล้ว ล็อกชิลกับไม่ล็อกชิลแทบจะไม่ต่างกันเลยในเรื่องเสียงลมที่เข้านะ ส่วนช่องลมเนี่ย ของหมวกนะมันมีข้างบน2ช่องอะรู้สึกว่าลมเข้าเต็มๆเลย เพราะว่ามัน เจาะแบบเป็นรูรับลมใช่ไหมแล้วก็เป็นโฟมเลยอ่ะไม่มีผ้าอะไรมาบัง ทำให้ลมเข้าแบบเต็มๆเลยอ่ะเย็นหัวมาก ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้ก็มาเปิดหน้ายางมารีวิวการใช้งานยางกับหมวกกันน็อกให้ฟังนะครับ หลังจากที่ใส่มาได้ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับสงขลากันก่อนนะไว้เจอกัน คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย